นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ติ ต้นไม้ อยู่ริมฝั่ง มีหรือยังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้เดียวดาย พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าอยู่ไม่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของราตรี ใจจริงไม่อยากจาก ยังอยากอยู่กับลูกหลาน แต่ว่าชีพไม่ทนทาน ต้องแตกสลายไปในที่สุด ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านเจ้าภาพ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมจิตร่วมใจ ร่วมแรง ส่งบุญให้ คุณโยมยาย แม่มณีวรรณ ปาฏิหาริย์ ผู้ที่ถึงแก่กรรม ที่จากโลกนี้ไป เหมือนภาษาพระ ท่านบอกว่า คุณยาย ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เรามาสวด มาฟังพระสวดทุกคืนคุณโยม เราก็ได้แต่อ่านตาลปัตรของพระ เอ๊ะทำไมถึงไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเป็นอย่าง คุณโยมยายเนี่ย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งเหล่านี้ไปได้คุณโยม แม้แต่พระ พระเขาไม่เรียกว่าตายนะ ถ้าใครไม่อยากตายมาบวชเป็นพระคุณโยม เขาเรียกว่ามรณภาพ ถ้าโยมไม่อยากตายก็มาบวชเป็นพระเหมือนอาตมา ภาษาพระเขาเรียกว่ามรณภาพ ไม่มีใคร หลีกเลี่ยงหนีพ้นได้คุณโยม นี่เป็นวัฏจักร เป็นสังสารวัฏที่มนุษย์เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทีนี้การที่เราท่านทั้งหลายได้มา ทำจิตอันเนี้ย ที่อาตมาได้ขึ้นเป็นในเขตประวัติเบื้องต้น นิมิตตังสาธุลาปารูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนั้นเป็นนิมิตหมายของคนดี คนที่มีความกตัญญู เขาเรียกว่าเป็นมียี่ห้อคุณโยม มียี่ห้อประดับ ยี่ห้อประดับมันมีอยู่ 4-5 ข้อด้วยกัน 1 ท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ 2 ดูแลกิจการงานของท่านอีก 3 รักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูล 4 ประพฤติตนเป็นคนดีสมควรรับทรัพย์มรดก และสุดท้ายเมื่อท่านลาลับจากโลกนี้ไป เราต้องทำบุญอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้แก่ท่าน อันนี้คือยี่ห้อของคนดีคุณโยม เขาบอกว่ามียี่ห้อ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นหลาน เป็นเหลนของคุณยาย ลองโยมต้องถามตัวเราเองว่าเรามียี่ห้อไหม ยี่ห้อก็คือความกตัญญูกตเวทิตา ที่อาตมาบอกว่าท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ ทีนี้การเลี้ยงเนี่ยนะคุณโยมอาตมาเคยไปบรรยายธรรมไปพูดบ่อยๆ ให้โยมได้เข้าใจ การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั้นมีอยู่สองในนะคุณโยม 1 เลี้ยงภายนอก 2 เลี้ยงภายใน ไม่ใช่ว่า เราเลี้ยงได้เฉพาะภายนอกอย่างเดียว ต้องเลี้ยงภายในด้วย ภายในนี่สำคัญที่สุด ก็คือเลี้ยงจิตเลี้ยงใจของพ่อของแม่ คุณโยมทั้งหลายที่มีลูก เราก็อยากลูกให้ลูกเราได้ดีคุณโยม อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ อยากให้ลูกเป็นคนดี มีฐานะที่มั่นคง เหมือนกับลูกสาวของคุณโยมยายได้รับราชการประกอบธุรกิจการค้าอะไรประสบความสำเร็จ อันนี้แหละเป็นการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจของท่านคุณโยม พ่อแม่ตั้งความปรารถนาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเห็นความสำเร็จของลูกของหลาน ท่านไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยโยม ทรัพย์สินเงินทองท่านก็มี ท่านไม่ได้อยากได้อะไรหรอก ความเป็นพ่อเป็นแม่ อยากได้ความสำเร็จของลูกของหลาน นั่นแหละคือการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจของท่าน แต่ถ้ามองไปอีกด้านหนึ่งนะโยม ลูกบางคนนะ ส่งให้เรียนหนังสือก็ไม่เรียน เกะกะเกเรติดยาบ้าติดคุก พ่อแม่ต้องไปเยี่ยมไปประกัน เป็นการทำลายจิตใจของพ่อของแม่ ไม่ได้เลี้ยงจิตใจของพ่อของแม่เลยคุณโยม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเลี้ยงภายในนะคุณโยมนะ ภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราทำให้ท่านสบายใจ เมื่อท่านลาลับจากโลกนี้ใจเขาเรียกว่าตายตาหลับ ไปอย่างมีความสุข ลูกหลานเราประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานมีครอบครัวที่อบอุ่นท่านดีใจคุณโยมตายก็ไม่เสียดาย นั่นแหละเราได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่เราเป็นคนมียี่ห้อแล้วคุณโยม ยี่ห้อคือความกตัญญู นี่ประการแรกนะโยมนะประการแรก ทีนี้อาตมาจะพูดประการสุดท้ายเลย ประการสุดท้ายก็คือว่า เมื่อท่านลาลับจากโลกนี้ไป เราต้องทำบุญอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนลาลับจากโลกนี้ไปโดยเฉพาะพ่อแม่ของเรา ทำไมเราต้องทำบุญอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้ อาตมาจะขอชี้แจงให้โยมได้เข้าใจ นะบางคนไม่เข้าใจโยมนะ เคยมาถามอยู่บ่อยๆว่าการทำบุญนั้นบุญมันมีอยู่สองอย่างนะ ให้โยมได้เข้าใจนะ หนึ่งบุญต้นทุน สองบุญสนับสนุน ถามว่าบุญต้นทุนเป็นบุญยังไงคุณโยม เป็นบุญที่เราต้องทำเองนะ ทำในขณะที่โยมยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ โยมจะให้ทานจะรักษาศีลเจริญภาวนาจะสร้างโบสถ์สร้างศาลา จะสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน โยมต้องทำเอง นะโดยเฉพาะการรักษาศีลการเจริญภาวนา นะโยมจะไปจ้างเขาไม่ได้นะ จ้างให้เขาไปรักษาศีลแทนก็ไม่ได้ แต่ว่าฝากไปทำบุญเนี่ยยังพอได้โยมนะไม่ได้ไปวันนี้ฝากไปทำบุญ5 บาท10 บาท100 บาทก็ยังจะพอได้ แต่ว่าจ้างคนไปรักษาศีลมันไม่ได้โยมนะ จ้างคนไปเจริญภาวนานี่ไม่ได้ ต้องทำเองโยม นะเหมือนกับคุณโยมยายมณีวรรณ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ใส่บาตร ไปวัด ทำบุญให้ทานรักษาศีลอันไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลทอดกฐินผ้าป่า ท่านก็ทำในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นี่เขาเรียกว่าบุญต้นทุนต้องทำไว้คุณโยม เพราะฉะนั้นเวลาพระชวน โยมมารักษาศีลที่วัดนะ มาเจริญภาวนา โอ้ยตอนนี้ยังไม่แก่ อายุยังไม่มากบางคนบอกนะบอกอาตมาไม่ไปหรอกนะ พุทธเจ้าท่านบอกว่าตั้งอยู่ในความประมาทแล้วคุณโยม เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะไปวันไหนคุณโยม ไม่ทราบว่าจะมีอายุยืนเหมือนคุณยายนี่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้คุณยายอายุเท่าไหร่80ใช่ไหมคุณโยมเห็นไหม คนนะโยมนะคนเนี่ยถ้าเลย70ไปได้กำไร อายุมาตรฐานตอนนี้70อายุของคนนะ ถ้าโยมต่ำกว่า70นี่แสดงว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องตาย นะเพราะฉะนั้นคุณโยมยายนี่ท่านได้กำไรแล้ว อายุ80ปี นะ80ปีได้กำไรแล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาก็ชวนโยมอยู่บ่อยๆโยม บางคนเกษียณข้าราชการแล้วเนี่ยเหมือนอาตมาปีนี้60แล้วนะโยมนะ เกษียณถ้าเป็นข้าราชการเกษียณได้ แต่ถ้าเป็นเจ้าอาวาสเขาให้อยู่จนตายคุณโยมนะ จนมรณภาพเลย แต่ถ้าเป็นข้าราชการก็เกษียณ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้โยมเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน เรารู้ได้เฉพาะที่วันเราเกิดเราเกิดวันเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าวันตายเราไม่ทราบ ว่าเราจะตายวันไหน เมื่อเราไม่ทราบเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้เราตั้งอยู่ในความประมาท ทำบุญต้นทุนเอาไว้ บุญต้นทุนนี่ต้องทำเอง แต่ถ้าตราบใดเราตายแล้วเนี่ยเราหมดโอกาสคุณโยมหมดโอกาส ทีนี้ก็รอบุญสนับสนุน บุญสนับสนุนก็คือทักษิณานุปทานนี่แหละ ตั้งแต่คุณโยมยายเสียชีวิตนี่ลูกหลานก็เอามาบำเพ็ญกุศลที่วัดพระแก้ว นิมนต์พระ มาสวดอภิธรรม โยมก็ถวายจตุปัจจัยถวายข้าวปลาอาหารเพื่อเป็นทานโยมนะ เขาเรียกว่าเป็นการทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลเขาเรียกว่าทักษิณานุปทานคือตามเพิ่มบุญให้ นี่ก็เรียกว่าเพิ่มบุญได้บุญจากลูกจากหลานจากผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ส่งไปให้คุณโยม ส่งไปให้ เหมือนเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะคบกันนะโยมนะ คนเราจะคบกันเนี่ยเขาบอกว่าต้องดูจากไหนโยมหนึ่ง ดูยามจน เวลาจนเนี่ย เขาช่วยเหลืออะไรได้หรือเปล่า สองยามเจ็บ เวลาเราเจ็บป่วยนี่มีใครไปเยี่ยมยามถามข่าวเราไหม สามยามจากก็คือยามตาย เวลาเราตายไปเนี่ยมีคนลูกหลานทำบุญอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้ไหม ให้ดูตรงนี้คุณโยมให้ดูตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น ตามเพิ่มบุญสองประการเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ เพราะมาวันนี้นะคุณโยมนะ เรามีโยมยายเป็นครูเป็นอาจารย์ วันนี้พวกเรามาส่งคุณโยมยาย ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า แต่ให้คิดกลับไป คิดกลับไปในเบื้องหลังว่าวันหนึ่ง ก็จะมีคนมาส่งเราเหมือนกัน มาส่งเราเนี่ยเราอาจจะมานอนอยู่อย่างนี้แหละโยมนะ แต่คิดได้อย่างนี้มันเป็นกุศลนะ มันเป็นกุศลนะ เราอันไหนที่เรายังไม่ได้ทำความดียังไม่ได้ทำยังไม่ได้เตรียมตัวมันต้องเตรียมนะโยมนะ เหมือนครูบาอาจารย์เขาบอกว่าให้เราเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนที่จะเดินทาง โยมตาเตรียมหรือยังโยมยายเตรียมหรือยังโยมพี่เตรียมหรือยัง อาตมาบอกให้โยมเตรียมนะ ถ้าใครไม่เตรียมเขาบอกว่าเกิดมาเสียเหลี่ยมแห่งความเป็นคน เป็นชาวพุทธนี่ต้องเตรียมคุณโยมหนึ่ง ให้ทำบุญเป็นนิจ สองให้คิดถึงความตาย สามให้วิจัยสมบัติ สี่ให้จัดการเรื่องหนี้ ถ้าสี่อย่างนี้โยมทำได้ตายตาหลับคุณโยม ตายตาหลับว่าต้องญาติเข้ามาไงมาจากคลอง13เนอะ <laughs> คลอง13ก็มาประมาณเข้ามากราบอยู่ตะกี้ เจอบ่อยคลอง13นี่ไปเทศเรื่อย นะ ให้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนที่จะเดินทาง หนึ่งให้ทำบุญเป็นนิจ บุญแปลว่าอะไรคุณโยมอาตมาถามโยม บุญแปลว่าความสุข แปลว่าความเจริญ ที่เราอยู่ดีมีสุขเนี่ยเพราะเรามีบุญนะโยมนะ คนเราเกิดมาขาแขนครบอวัยวะครบ32ประการนี่โยมทั้งหลายมีทรัพย์สินเงินทองโยมเป็นคนมีบุญนะ มาตั้งแต่บุญเก่าปุเพกตปุญญาตาบุญสร้างมาแต่ ในอดีตชาติส่งมาถึงปัจจุบันนี้โยมก็ทำบุญตลอด เขาเรียกว่าบุญเก่าก็ดีบุญใหม่ก็ทำ เกิดมาชาตินี้จึงมีครอบครัวที่อบอุ่นบางคน ได้สามีดีภรรยาดีลูกดี บางคนลูกก็ดีดีโยมนะ เชื่อฟังพ่อแม่เรียนจบ ตามใจของพ่อของแม่ เขาเรียกว่ามีบุญโยมบุญส่ง บุญหนุน เราอยู่ดีมีสุขเพราะมีบุญ นะถ้าตราบใดหมดบุญนะโยมนะหมดบุญเนี่ยมันก็ คนหมดบุญมันเป็นยังไงโยม หน้าตามันจะเศร้าหมอง เขามีคำพังเพยจะพูดให้โยมฟัง ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย เขาว่าจังสันได้โยมพ่อใหญ่ ยามบุญบ่มีโอ้ยถือหวยก็บ่ถือได้ แต่เวลาบุญมาวาสนาช่วยซื้อหวยก็ถือโยมเฮ็ดหยังก็ดีหมด เหมือนกันโยมนะเพราะฉะนั้นโยมต้องทำบุญไว้ ทำวันละนิดเขาบอกว่าทำบุญวันละนิดจิตมันจะแจ่มใส ตื่นมาทำบุญตักบาตรนะโยมเด้อโยมพระบิณฑบาตผ่านบ้านก็ใส่บาตร ไหว้พระสวดมนต์มาตื่นเช้ามาอย่าด่าลูกด่าหลานมันบ่ดีโยมทำให้จิตของเราเศร้าหมอง อารมณ์บ่ดีแต่เช้านี่บ่ดีแล้วเทวดาบ่อยู่นำมันว่า เพราะฉะนั้นเราต้องทำบุญตลอดทำจิตของเราให้ผ่องใสทั้งวันเลยโยม วันไหนที่มันบุญมันบังเกิดจิตใจเราประเสริฐ วันนั้นมันมีความสุขคุณโยม ประการแรกเราต้องทำบุญเป็นนิจเฮ็ดทีละน้อยโยมบ่ต้องเฮ็ดหลายดอก ถ้าเราทำเกินตัวมันก็เป็นทุกข์มันจะไม่ได้บุญนะ ประการที่สองคือให้คิดถึงความตาย ให้โยมคิดว่า คนเราเกิดมามันก็ต้องตาย เหมือนพระอาทิตย์มันขึ้นตอนเช้าตอนเย็นมันก็ตก พระจันทร์มันขึ้นตอนเย็นตอนเช้ามันก็ตก มันเป็นของคู่กันคนเนี่ยเกิดมันก็ต้องตายโยม ถ้าว่าตายโลกนี่บ่มีหม่องอยู่ดอก เราต้องเข้าใจอย่างนั้นนะโยม แต่ว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันเป็นประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติ อันไหนที่เรายังไม่ได้ทำนะโยม เขาเรียกว่าให้เตรียมตัวก่อนตายยังไงเราก็ต้องตายอ่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเรารู้ได้เฉพาะวันเราเกิด นี่ประการหนึ่งนะโยม ประการที่สามก็คือให้วิจัยสมบัติ สมบัติคืออะไรคุณโยม สมบัติก็คือสมบัติที่เรามีนี่แหละ อาตมาเคยไปเทศนะโยมนะเคยไปเทศงานหนึ่ง จำไม่ได้มันหลายปีแล้วไปเทศงานศพเหมือนกัน กำลังเทศอยู่นะโยมนะ ลูกหลายคน มันก็นั่งอยู่ใกล้กัน แล้วมันพูดขึ้นมาคำหนึ่งลูกคนหนึ่ง มึงได้สมบัติมาก มึงออกคนเดียวนะมันว่า โอ้อาตมาเทศอยู่เกือบจะเทศไม่จบนะโยมนะ ก็อาตมามาคิดตั้งแต่นู่นเลยนะว่าโอ้สมบัติของพ่อของแม่เนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่วิบัตินะโยมนะ แล้วถามว่าถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ท่านจะตายตาหลับไหมเนาะอาตมาคิดในใจนะ เพราะสมบัตินี้โยมเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราจะทำยังไงคุณโยมนะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เราวิจัย นะถ้ามีทรัพย์สมบัติส่งลูกส่งหลานเรียนแบ่งทรัพย์สินเงินทองอะไรให้มันเรียบร้อยนะโยมนะ ก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปอย่าให้ลูกหลาน ต้องตั้งทนายทะเลาะกัน เพื่อแบ่งทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ มันจะเป็นทุกข์มันจะเป็นบาปเป็นตาบาปแก่ตระกูลของเรา เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าให้วิจัยสมบัติ ก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปอย่าให้มันมีกังวล ให้ลูกหลานมันรักกันอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก ประการที่สี่ประการสุดท้าย ก็คือให้จัดการเรื่องหนี้ ทุกคนเกิดมามีหนี้คุณโยม อาตมาก็มี โยมที่นั่งทั้งหลายอยู่นี่ก็มีหนี้ทั้งหมด หนี้มันจะมีอยู่3อย่างนะโยมนะ 1หนี้ทรัพย์สินเงินทอง 2หนี้เวรหนี้กรรม 3หนี้บุญคุณ ฟังไว้นะโยมพ่อใหญ่เด้อ 1หนี้ทรัพย์สินเงินทอง ไปติดหนี้ผู้ใดไว้ ไปใส่เขาเด้อ บางคนอาตมาเคยได้ยินพูดอยู่บ่อยๆว่าตั้งหัวมันตายแล้วก็แล้วไป มันไม่ตายมันไม่จบนะโยมนะไอ้เจ้าของเนี่ยมันจะตามโยมไปทุกภพทุกชาติเลย อาตมาเคยมีลูกศิษย์ มาปรารภกับอาตมา อาจารย์ผมทำไมเกิดมาชาตินี้จึงเป็นหนี้เขาตลอดเลยมันบอก อาตมาก็บอกนั่นแหละชาติก่อนมึงไปเป็นหนี้เขาไว้ พอมึงเกิดมาชาตินี้เขาก็ตามทวงมึงตลอดเลย มันเป็นหนี้เวรหนี้เป็นหนี้ ทรัพย์สินเงินทองที่เคยติดเขาไว้เพราะฉะนั้นโยมคิดให้ดีก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปเราไปเป็นหนี้ใครไว้ ประการที่สองคือหนี้เวรหนี้กรรมทุกคนเกิดมา เพราะกรรมคุณโยม โยมเคยได้ยินไหม นะอาตมาเคยไปพูดให้โยมฟังว่าโยมไปงานศพนี่โยมได้อะไร บ่ฮู้ว่าซั่น ได้อีหยังนี่เขาจุดตะเกียงนี่ไว้เฮ็ดหยังนี่ฮู้บ่นี่ บ่ฮู้มองว่าซั่นมันว่า โยมรู้ไหมเนี่ยที่โยมจุดตะเกียงเนี่ย อาตมาเห็นเขาจุดตะเกียงไว้เนี่ย เขาจุดไว้เพื่ออะไรคุณโยมรู้ไหม แล้วกำชับด้วยนะโยมนะ กำชับว่าห้ามดับต้องเติมน้ำมันตลอด นะ แล้วบอกด้วยห้ามดับ อาตมาก็ถามคนเฒ่าคนแก่โอ้โหแล้วมองว่า มันจะต้องรู้นะโยมนะเวลามาไปงานศพ ให้มันได้กุศลคือความฉลาด ที่เขาจุดไว้เนี่ยมันมีความหมายคุณโยม นะมันมีความหมาย มีความหมายเกี่ยวกับคำว่าตายคุณโยม ตะเกียงเนี่ยเปรียบเสมือนตะเกียงมันมีน้ำมันมีไส้ คนก็เหมือนกัน คนก็เหมือนกัน ถ้าหมดบุญก็คือตายนะโยมนะเหมือนตะเกียงที่มันหมดน้ำมันนะ ตาย เขาเรียกว่าหมดบุญอายุอ่ะเหมือนคุณโยมยายเนี่ยบุญอายุท่านหมดแล้วท่านสร้างมาแค่นี้คุณโยม เหมือนตะเกียงหมดน้ำมันอ่ะพูดง่ายๆเหมือนเชื้อเพลิงมันหมดอ่ะมันก็ต้องดับ เพราะฉะนั้นคนเราจึงเขาเปรียบให้คนเราเติมเติมเติม นะให้โยมทั้งหลายไปให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาชวนโยมไปวัดบ่อยๆ เพื่อเราจะได้ต่ออายุของเรา เห็นไหมโยม ให้โยมได้ทำบุญนะ ก็เป็นปริศนาธรรมนะโยมนะเป็นปริศนาธรรม เพราะฉะนั้นนี่เวรนี่กรรมนะคุณโยมนะบางคนเกิดมามีกรรมอ่ะ บางทีเข้าโรงพยาบาลไม่รู้สาเหตุก็มีนะ เวลาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าโยม แผ่เมตตานะ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเขา บางทีมันเป็นโรคเวรโรคกรรมนะ3 วันดี4 วันไข้ออกจากโรงพยาบาลมาอีกไม่ถึง3 วัน4 วันเข้าอีกแล้วโยม เอาอยู่อย่างนั้นนะเอาบางคนเอาจนหมดเลยนะโยมนะทรัพย์สินเงินทองเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม ถ้าโยมมีโอกาสได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขา บางทีมันก็หายนะโยมนะถ้าจิตของเราส่งถึงบารมีของเราถึง สุดท้ายก็คือใช้หนี้บุญคุณคุณโยม หนี้บุญคุณเกิดมาทุกคน มีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์อาตมาก็มีพ่อมีแม่ การตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อาตมาได้ขึ้นปณิเขปบทเบื้องต้นแล้วว่า เราจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ยังไงหนึ่งท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ สองดูแลกิจการงานของท่าน สามรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูล สี่ประพฤติตนเป็นคนดีสมควรรับทรัพย์มรดก และสุดท้ายก็เมื่อท่านลาลับจากโลกนี้ไป เราก็ทำบุญอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้แก่ท่าน นั่นแหละเราได้ใช้หนี้ท่านนะโยม ก็คือมีความกตัญญูนี่แหละ มีความกตเวทีก็คือทำตอบแทน ก็เรียกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นบุพการีเลี้ยงเรามาก่อน เรามีกตัญญูกตเวทิตาคือทำตอบแทนเมื่อมีโอกาส เขาเรียกว่าคนมีความกตัญญูนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสมาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง แล้วก็จะได้ประโยชน์นะโยมนะ ได้เป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญนะ เป็นตจิตภาวนาเป็นบุญแล้วก็อุทิศให้แก่ ดวงวิญญาณของคุณโยม ยายมณีวรรณปฏิหารย์ผู้ที่ล่วงลับดับขันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นสมควรแก่กาลเวลาอาตมาภาพ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและก็คุณพระสงฆ์ ด้วยบุญญาบารมีของคณะท่านเจ้าภาพทั้งหลาย จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยช่วยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณโยมแม่มณีวรรณปฏิหารย์ ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณของท่านไปสู่ที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จอาตมาภาพ ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ